ได้หลายเลยก็
หลายเลยเลยจ้ะนี่
โอ้นี่ก็ปลาซิว
ตัวงามๆเลยพู ปูสามสี่ตัว สวัสดียามแลงจ้ะพี่น้อง หลังฝนหยุดตก เราก็มายามลี่ยามตุงยามต้น ฝนแห้งอยู่แต่มันแป๊บเดียวจ้ะฮะดิ น้ำมาอยู่แต่บ่หลาย มายามตุงนาโคกก่อนแต่ว่าหากสังเกตอยู่หน้าตุงนี่จ้ะ ปลาซิวมาเล่น เต็มเลยผู้ อืมผู้ จนดำมา แต่มันน้ำมันไหลจะมันแนมบ่ค่อยเห็นแต่ถ้าแนมด้วยตาเปล่าหรือมองด้วยตาเปล่าสิเห็น เป็นแผ่นอยู่มีแต่ปลาซิว ตุ่งเขาเดี๋ยวมีเห็นบ้างแน่บอกเคน
สวัสดีครับ พอเห็นอยู่
เอายกเลยสิเลย
ลองยกตัวรูปมาสิหน่อยสิหลายคนแบบ มันตื่นยกปั๊บก็พอปานนั้น
ยกเลย อืมปลาน้อยปลาซิว
อืม อ๋อ มันแค่หน้าตานี้ อย่ามันเนี่ยตรงนี้แหละ
<laughs> อย่ามันอย่ามัน ไปมาเบิ่งอยู่ท้ายตุ่งพี่ ห้ามบ่แหง
โอ้โห
น้ำบ่แห้ง ปลากระลงบ่หลายแม่นบ่
มันรวมกันไป
โอ้ หลายอยู่นะ สดๆอยู่เลยเด็
ปลาให้ปู
ทั้งขี้เหงื่อ โอ้ยขี้เหงื่อยังมีอยู่เนาะ
ทางมาใส่
อืม สติ๊กจะเอาถังก็พอตั้งไว้ถึงพอ สดมาก
ซิว ปลาซิว ไหนนะนี่
กลางคืนพวกนี้ส่วนมากมันจะเป็นพวกปลาใหญ่ลง
อะไรเนี่ย
เดือนสิบแล้วมันสิปลาลุงจะบัดนี้ ต่อให้น้ำบ่หลายมันก็ลง
มันจะ
เราเค้นเจน
อืมได้หลายอยู่แล้วแหละ
ได้หลาย
เดี๋ยว เอาใหม่ป่ะ มันเป็นไปนั่นใหม่ป่ะ
เฮ้ยแป๊บเดียวขี้เหงื่อก็มาเต็ม
<laughs>
ถ้ามันปนขี้เหงื่อแห้งลายกันนั่นแหละเหมือนเดิม อาหารเป็ด เทก่อนก็ได้
อยู่ได้เนาะกันเถอะ
อืม โอ้ยลงใหม่อีกเลยบอกเคนผม
อืม นี่ไหนใช้เวลาทำให้กินอยู่
เห็นดิเห็นดิเห็นน้องเห็นบอกมันลอยอยู่ในน้ำนั่นนั่นนั่น วิธีซอย
เหงื่อไปให้น้อยที่สุด
แมน เอาเคลียร์เบอร์นี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวถ้าเบิ่งตัวที่มันลงใหม่กู ยกรอบสองจ้ะแป๊บเดียว
มาจ้ะ ตรงตรงเต็ง
อุ้ยตัวงามหนาเลยเนาะ เหยื่อก็หลายคือเก่า โอเคไอ้มันลอยคือเก่าแบบเมื่อกี้นี่แหละ
ใช่
ปล่อยให้มันลอยในน้ำจักหน่อย
เราล้างหน้าเนี่ย
ค่อยๆตัก ปลากำลังลงจ้ะปลาซิว ผลมันเข่าเจผู้บ่เห็น เป็นผู้ใดมีต่งลงคู่คนละมือนี่เนาะ ฟ้าห้องวันลงปลา นานาเฮาหักโต่งเฮามันเป็นโต่งหัว พวก ขี้เหงื่อใบตองอยากหลาย บ่คือโต่งอยู่น้ำนาเด้ โต่งอยู่น้ำนานี่สะอาดสะอาดปลา หมดแล้วบัดนี้เหลือนิดหน่อยไปขี้เหงื่อ มาใหม่อีกแล้วนี่ เด็กพี่น้องเห็นบอกมันลอยอยู่ แป๊บเดียว ขี้เหงื่อขี้ดินกันเลยพวก มาเป็นแผ่น ขนาดน้ำค่อยด้วยนี่ ถ้าน้ำแห้งนี่บ่จะขึ้นภาพจนตรงขาดไปเลย ได้หลายอยู่นะบอกเคนเนาะดิ
ได้หลายเลยก็
หลายเลยเลยจ้ะดิ
โอ้มีแต่ปลาซิว
ตัวงามๆเลยพวก ปูสามสี่ตัว ปลากำลังลงจ้ะ ปลาซิว มันมาเล่นอยู่ อันนี้สิเอาใส่อันมือให้เป็ด ตัวน้อยแหงแต่ก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งนานาบ้านนำเนาะ ตรงนาบ้านนำ มานาโคกก่อน ไปไปรุ่นอยู่นาบ้านมันนี่ว่ามันสิลงหน่อยลงหลายส่ำใด น้ำในโคงแดง มารุ่นกัน ตรงหน้าบ้าน เคนเอา ใบกล้วยมาใส่ไว้แต่ฝนตกหยุดใหม่ๆ โอ้ นี่ปลาข้อดิ แต่บ่เคนเปิดด้วยค่ะ อืม ลงอยู่ลงอยู่ <coughs> น้ำโบราณกันนี่ดิน้ำ
เป็นแล้ว ไม่ใช่ ที่เราเนี่ยมาแยกเลย
หืม
ใส่กระมังไปเลยเนาะ
ใส่กระมังไปเลย เลือกเลือกเอาปลาก่อนได้บ่พอสิเลือกได้อยู่บ่หรือว่าบ่ได้เลย
โอเคเลยเลย
บ่ได้เลยเนาะ บ่ได้แล้วเอาไปเบิดเลย แต่ว่าเอาเลือกที่ขี้เหงื่อน้อยที่สุดเด้อ ที่มันแยกอยู่กับเอาออก อืม เคลียร์ส่งไว้นำเผื่อเมื่อแรงฝนลงอีก ปลาเล่นอยู่จ้ะหาส่งให้ดู ใหญ่แล้วปลาข้อรุ่นนี้เนาะ รอบก่อนน้อยๆนี่ลงเนาะ รอบนี้เริ่มใหญ่ละ ได้จากมก ตรงหน้าบ้านก็ได้ เอาขี้เหงื่อ โอ้โบมกหลายๆเติบเลยเนาะ มันอยากคนขี้เหงื่อ โอเคเขาเคลียร์ ใบไม้ คุกเอาโลดแบบนี้เดี๋ยวสติ๊กเอาไปเลือกกำมังข้างบนบ้าน คุณจ้ะคุณบอกถึงปลามาเล่นให้ดิ เหมือนเดิมมีแต่ปลาซิวสติ๊กกระเซ็ตปลาจ่อมไว้ เก็บไปขายสติ๊กขายในหมู่บ้าน ไปสั่งไว้หลายคนอยู่ ปลาหากระลง ลงเต็มถังๆก็บ่ได้จะได้ขั้นเท่าเดียว มา เอาออกเลย ใบพักกระโตวา กระปูกัดแน่เลย ปลาข้อโยนคืนเลาะตามโต แล้วก็ปะไว้นี่แหละ แต่มันก็คืน มันยังน้อยอยู่ ถ้ามันหลายโตค่ายุ พอได้ไปทำเมนู เคลียร์ตุ่งเรียบร้อยแล้วเอาขี้เหงื่อใบไม้ออกจ้ะ ปลาเข้าใหม่ขี้เหงื่อจะต้องบ่หลาย บรรยากาศยามแลง นี่ นาสองตุง ปลาสองตุง
รวมกันก็เกือบเต็ม ชามกะมังนี่แหละ
แม่น แต่นี่หัน มันเลือกมาเรียบร้อยเลยเนาะ
แม่น
มันเลือกง่าย
มันเลยมารวมกันแยกกัน
สดๆอันนี้หันปน เศษใบไม้โอ้ปลาซิวหางแดงมุกแซ่บๆด้วยนี่ ซิวหางแดงนี่
อือฮึ
อ่ะโอเคปิด
อือฮึมันเต้นเนาะ
ไปเฮากับบัดนี้
อือฮึ
เออ
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สติ๊กเมือขั้นเอ็ดประจำ